ทำอะไรเสียงดังวะ
ด้วยทำอะไร เต้นไงออกกำลังกาย ออกกำลังกายช่วยสุขภาพแข็งแรง เนี่ยที่เจเต้นเพราะเจออกกำลังกายเพราะเจมีตัวช่วยอย่างหนึ่งมาดูกันเลย นี่เลยจะมาบอกเคล็ดลับเลยว่าคืออะไรที่เจเต้นกับ ทานในนี้คู่กันนะคะโซสลิมนะคะเป็นยาลดน้ำหนักเป็นอาหารเสริมนะจ๊ะนี่จะบอกว่าตอนเช้าทาก่อนอาหารสามสิบนาทีและตอนเย็นทานก่อนอาหารอีกสามสิบนาทีวันละสองเม็ดเท่านั้นคุณจะผอมเพรียวพร้อมกับออกกำลังกายไปด้วยรับประกันได้เลยว่าคุณผอมแน่นอนสารสกัดจากนี่เลย จากถั่วขาวจากโสมทับทิมชาเขียวโอเมล็ดองุ่นเปลือกสนเยอะแยะมากมายเบต้ากูแทนจากยีนอะไรโอ้ยนี่ออกกำลังกายไปด้วยแล้วทานนี้ไปด้วยก่อนอาหารสามสิบนาทีทั้งเช้าทั้งเย็นเลยรับประกันว่าหุ่นคุณ firm แน่นอน ตัวนี้ด้วยจ้ะโซสลิมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้แบรนด์นี้กำลังดังมากเลยนะคะใครสนใจติดต่อเจ้าของแบรนด์เฟซด้านบนได้เลยนะจ๊ะตัวแทนจำหน่ายด้านล่างฝากตัวนี้ด้วยนะคะโซสลิม